บ่แม่นแล้ว
ใช่อ่ะ
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วสแตลเว้ย
โอ้ยขึ้นเลย
ว่าไงเนาะ
เลย
เออ
ใส่ไปเลยเหรอ
เออสูตรไปสูตรมันนะว่าสิไผสิผ่าน
เออ
อืม
ขอเฮ็ดเป็นอยู่หรอวะเอ้าวะ
เออ
ข้อยก็ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดข้อยก็ว่าข้อยสิเฮ็ดได้คือกัน
ขอยบ่เคยไปนะ
ตามโค้งมัน จำบ่ได้
อยู่ถึงๆมาเลย หมุนดิ
จับมุนนี่นะ
หาก็
โอ้ยคอยเป็นลึกอยู่กี่นี่ โอ้ย
โอ้ยแล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้วบัดนี้
เขานอนใส่
ใช่น่ะ
ของ
ครับ
ง่าย
บ่อยากแก้ก็บ่ต้องแก้ตัวไหนยากกว่ามันนะ
แม่น
เอาพี่น้องเลยเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะเปิดกุสู่สุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาพี่น้องเลยมาพบมาพ้อกับบ่ยาในตอนนี้พ่อพี่น้องเลยเนาะ รู้สึกว่าอ่า ลมพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ โหลมมาแบบว่า แฮงพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็ อยู่กับ อ่าบ้านเพื่อนซ่านสาวแตวคือเก่าพี่น้องเลยเนาะกับตะข่ายเล็กพี่น้องเลยเนาะ อ่าเมื่อวานนี้พากันดึงได้หนึ่งบ่บ่อะไร
โดย
บายดีเด้อเนาะ
สบายดีเด้ อโดย
อ่า มาเฮาบัดเลย ใส่ตะข่ายต่อพี่น้องเลย ม้วนหนึ่งฮอดบ่ สาวบ่ฮอดติ
แต่ชิปยังบ่ฮอด
สิบก็บ่ฮอดบ่
บอกข้อยว่าชิปบ่บ่ยาว
อือฮึ
บ่บ่ฮอด
มันบ่ฮอดสิบจังบ่
บ่ฮอดครับ
สูงดีเนาะตะข่ายเนาะ
แม่นห้าสิบบ่
เป็นห้าสิบบ่เออ เอาพี่น้องเลย หัวลมออกเนาะพี่น้องเลย คือเป็นเงียบๆเงาเงาๆพี่น้องเนาะช่วง มื้อนี้สร้างเพิ่นก็พักเที่ยงบ่
แม่น
พอดีสร้างพักเที่ยงเนาะ ความสูงนี่ แมตรห้าพวกนี่
แม่น
แม่นบ่แมตรห้าเอาเป็นพอสองเกือบสองเมตรบ่ได้หรอ
ห้าสิบเลยแท้
แมตรห้าสิบบ่ แทกแล้วบ่
แม่น
พอดีซ้ำเจ้าเลยเนาะ
แม่น
พอดีเพียงหัวเลย ต้องดึงแพทก็
ต่อกัน
ต้องต่อก่อน ลมเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เซอ้อมสามด้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะข่ายนะ กันเว้กันงัวได้เบิดพี่น้องเอ้ยสบายบัดนี้ พอซื้อมาใส่เฮือนได้นี่
โอ้ก็พอซื้อแล้วเนาะ
โอ้โห
คันมีเงิน
ม้วนหนึ่งเท่าไหร่นะจะซื้อมานี่
สี่แสน
สี่แสนบ่ม้วนหนึ่งนะ
สิบ สิบสองม้วน
สิบสองม้วน คูณมึงดู
สิบสองม้วนก็ล้าน สี่ สี่ล้านแปด
สี่ล้านแปด อืม อยากซื้อมาใส่เพื่อนอยู่พี่น้องเลยเนาะโอ้ สั่งเบ้นะ เบ้มากินอะไรเนี่ยปลูกแล้วอย่างเขาเนาะมุนบัด อยู่เพื่อนนะ เพราะมันเป็นนามักจับเก่าเลย
เอายืดมันตรงๆแล้วนะเนาะเนาะมันจังเอาง่าย
เห็นไหม
ยืดให้มันตรงๆแล้วนะบัดนี้ จับกันนะ
เออ
มันจังต่อง่าย
ใช่ได้บ่
ต่อเด้อ
ต่อนะ
ได้ได้
จับใส่ตัวนั้นได้บ่ได้บ่
ใช่
บ่มันต้องสอดเอา
สอดเอานี่แหละ
ในกอใหญ่บ่
มาดี
สรุปฮอดบ่สิบสิบเมตรเจ้าน่ะ
โอ้
ตัวนี้บ่ฮอดแล้วตัวนี้ทางเบิ่งตัวนี้แล้วนี่
ตัวนี้ฮอดบ่ตัวนั่นคือสิฮอด
จักแล้ว
คือกันนั่นนะกับมันบ่ฮอดม้วนหนึงนะ
คือกันบ่
ถ่วมหัวสเตลเลยนี่พี่น้องเลย
รีบเลย
วิดเลย
เออ
มันบ่ฮอดก็บ่ฮอดเบิดนะก็เบิ่งทรงนะ
เนาะ
เนาะ
แนวนี้ได้บ่บุญคืออัน เขาลุงชื่อมาอยู่อันใช่อยู่ในนาหั่นก็
ได้แล้วพี่น้อง
มันมีเอ่อ
เพิ่นบอกว่า ก็ละยี่สิบเมตรบัดเฮาไปใช้มีแต่สิบเจ็ด สิบแปดนี่
เอ่อ
เพิ่นไล่นี่เด้
จักแล้ว
อืม
บอกเฮาอยู่ว่าชาฮอดชาวฮะเพิ่นเอาเข้าจริงมันบ่ฮอด
ตัวเอาติ
สิตัวได้
ตัวเอา
คือน่ะมึงจับคือกันเขาบอกว่า ไอ้ก็ก็ละร้อยเมตรบัดพอเฮา เอาไปใช้นี่มีแต่เจ็ดสิบ
อื
เจ็ดสิบแปดสิบ
ม
แต่เว้ย
โดยโดยโดย
จับไม่ค่อยเนี่ย
อืม
มันต้องสอดสองคนจับสองคนนั่นนะ
ต้องดึงตึงๆ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้สองหลายคนดึงไงเพิ่นว่า ดึงให้มันยืด อืม
ดึงตึงลายกับยันเสา
มัน
ไปกันเลย เห็นบ่ไปแล้วอัน อ่า <laughs> แล้วมันอันมานั่นนะอะไร ที่ว่าเสามันมันอวยมันมันคันคดไปนะ
มัน ดึงเพิ่นเนาะ
เอาดีได้
จับเลยบ่บุญ
เอา
คอยเห็นลายเลย
จับบ่
มาอ่ะคอยจะจับซอย เจ๊เตียวตลาดแตก
นี่ก่อนพี่น้องต่อเข้ากัน ถึงพ่อไก่บ่เข้าก่อนหั้นแหละบัดแล้วเฮาแล้วมันแล้วคักคักๆแล้วจังเฮ็ดนั่นเนาะ มีอันนั้นอันนั้นจับเจือแล้วจังเฮ็ดให้มันแน่นหนากว่านี้พี่น้องเอ้ยแต่อันนี้เราก็ถือว่าได้แล้วนี่อืม
ได้แล้ว
อ่ามันก็บ่มีหยังมาหมุนดอกเราอยู่เรือนประจำ
แม่
อืมมีแต่อันอันขี้เกียจนะพี่น้องมันหมุนเข้า
แล้วก็
อืม
ว่าไก่เข่ามาแล้วเครื่องอื้อแล้วหมุนคนนี้
ใช้เครื่องอื้อนะ
ดิ
ปลูกละ
ดิ
พกเลยคือผูกเครือบักเออ
บ่ จะปลูกอื้อแล้วบ่น่ะ
แล้ว
กะไว้ก่อน
ตามก่อน
<laughs> เลย
แล้วเครื่องอื้อขึ้นนี่ว้าว
อ๋อ หอมแล้วกะ
ก็เออก็โอ้ก็เกิดบ่คาดคิดบัดนี้
โอ้ยโอ้ ปลูกเสียเบิดเลย
เกือบไปนึงพี่น้องเลย
ไป เนาะ ปลูกเรียบร้อย
ใช่เหรอ
เอาเสาที่มันอยู่ใช่นี่นะ
ไอ้บ่ยาว
อยู่นั่นพัก
ใช่นะ
ฮะ
อยู่นั่นพัก
ปล่อยลงมาเลย
เมื่อกี้มันฝังบ่
อืม
อ๋อ
ใช่เลยนะ
ที่มันฝังอยู่นั่นพัก ฝังอยู่จุดใดน่ะ จุดตัวนี้
ท้องขี่บนบนเนี่ยนาไทยต่อไปสินี่
แน่นเก่าแล้วเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเสาของบ้านท้องใสก่อนพี่น้องเลย อ๋อโตเราบ่ได้อันน่ะเทเก็บเจือบ่น่ะ มันคือ
บอเราทันได้สิ
บ่
อ่า
เออเกี่ยวเราเทนะคือปุ้งกิ้วปุ้งกิ้วแท้เนาะ
ยังยัง โอ้
อ่าโตนั่นบัดสูงกว่าหมู่เลย
อารมณ์กลางคืน
เราเอาลงกันกลางคืนผู้ ไม่เคยเห็นมั้ง
อ่า
ขอว่าตัดมัดตัดเกี่ยวมัดเกี่ยวมัด
เนาะ
ง่ายกว่าจักเลย
ฮะ
ตัดเกี่ยวมัดใจนี่นะ
จะเคยสอดบ่ไปสินะ
ก็
ครับ
ไอ้
ก็เห็นเขาช็อต
เห็นเพิ่นสอดเพิ่นเอานอนสอดได้
เพิ่นนอนช็อตเฮาบ่ตั้งช็อตติ
แล้วก็อันนี้น่ะเพิ่นบ่บ่ได้เฮ็ดให้มันสุดตรงนะเพิ่นเอาแบบคดแบบนี้เลย อ่าเย่เย่เย่เข้านะ เจ้า
มันบ่ไป
ผิดสูตรแล้วนั่นน่ะ นี่เอานอนเพิ่นเอาตัวนี้นี่ เส้นหนึ่งเกี่ยวไปเกี่ยวมา
ไม่ใช่
อืม
ฮะดึงก็บ่ขึ้นมาเลย
อ่า
ทีแรกคนบ่เคยมีตะนางเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยมีแต่นางพี่น้อง
เฮาบ่ เฮาบ่เคยมีตะนาง
อืมอืมอืม
บ่บุญ
อืม
เป็นบ่จ๊ะ
เฮ็ดเป็นอยู่
จะเฮ็ดเป็นอยู่
อ่าจะให้เป็นอ่า
อ่ะ
มามามา
มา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 ข่อยมักที่ละ
เป็นก็บ่บอกเนาะ
เออ
อ่า
เออไก สบายดีพี่น้องเด้อ บ่เห็นเจ้าได้ข่อยตีตามาสิ
มันบ่ได้นั่นเส้นน้ำว่าลายเฮ็ดน่ะ
มันกดอะติ
บ่มันบ่ได้เฮ็ดซื่อใด
เอ้าข้อยบ่เฮ็ดชื่ออะไรกินนี่
บ่เอาตามอันงด
ตำเหลี่ยม
ตามเหลี่ยมมันได
ต้องต้องกดตามเดียมบ่
อ่า
บ่บ่กดก็ได้
เฮ้ยเฮาก็แกะเอาในนี้เอา
แกะตัวใหม่
แกะเอาในนี้แล้วนะ
ได้แล้ว
อ่า
แต่
สิเว้าว่าได้นะสแตว
ได
เจ้าเชื่อข้อยแล้ว
้
เดี๋ยวลองลองลองเบิ่ง
นะนี่
เอามันนอนลงก่อน
เอามานอนลงนอนที่ไหน
บ่นอนก็ได้
เอามันนอนลงมันจะเงสบาย
นี่นี่นี่
บ่นอนก็ได้
ถอดเอาตัวนี้ใช้แล้ว
เออนั่นแหละ
อ่ะถอดด้วยสแตว
อ่ะ
เอาข้อยบ่เป็นเนาะ
อืม
สะพออันนั้นล่ออันนั้นลึงต่อตะไคร้นี่ก็ล่อไปสิบปลายนาทีอ่ะพี่น้องเลย
อืม
อ๋อเราเฮ็ดเองบัดนี่พี่น้อง
เราเดี๋ยวเห็นเราแค้นใจเลยเราวะ
นี่ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเหรอวะ
เฮ็ดเป็นก็อยากเฮ็ดเราวะ เออเฮ็ดแนวนี้บ่สเตีย เอาก็ว่าเอาในนี้ซะเอาเอาตัวนี้ซะซะ
นี่
โอ้ยหมุนหมดเลย เอาแต่สิเกี่ยวเขาคืนได้บ่บัดนี้เบิ่งดู
เกี่ยวขึ้นอีก
เกี่ยวเขาคืนสิคือเก่าบ่บัดนี้
อืม
เพิ่น เพิ่นเกี่ยวไว้ได้เฮ้ยน่ะ
เอาไปใส่โรงงานเกี่ยว <laughs>
เพิ่นมีเครื่องเกี่ยวของเพิ่นเนาะ
เออ คือนึกเอามือนะ
โอ
อ๋อ้
ย
เออ
ลวดยังเฮ้ย ลวด
ลวดนะ
รถมามัดมาแล้วมา
ลวด
ลวดยิง
อันนี้
ฮะ
ลวดมัดนี่ขึ้น
มัดใส่เสาเด้
โอ้เพิ่นแถมมานำบ่
บ่แม่นมัดเสาตัวนี้อันนี้นะมัดตัวนี้ขึ้น
มันไม่ได้แถมเด้อ อ่า
โอ้เพิ่นเอาให้มานำอยู่เนาะ แม่นบ่
อ
แม่น
โอ้ยืขอโทษ
ม
อืม
ใช่จะว่าบ่บ่บ่แม่นตัวตรงใช่บ่บุญ
บ่
ตรงเลยนี่นะ
ตัวงอดนี่แหละ
ตัวงอนเด้สัตว์
ข้อยเห็นเพิ่นต่อในในโรงงานเพิ่นน่ะเพิ่นแย่เขาแล้วก็หมุนตามอันโค้งมันน่ะบิดตับโลด
เขาก็เห็นอยู่หักสแตลแล้วว่าใส่ตัวนี้แล้วว่า
เพราะ
มันน้อยได้สแตลตัวนี้
อืม
แม่นบ่ซ้ำซ้ำกันห่าน
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นเอานอนเอานอนเฮ็ด
บ่แม่นเนื้อมันหักแล้วบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นอันนี้ต่างอันนี้ตัวนี้
เอ้า
เจ้าเอามาจะใช้แค่นี้นะ
เกี่ยว ก็มันอยู่กับอันนี้
อืม
ฮะ
เอาเอาเอา
เอา ลองเบิ่ง
น้องมึง
เอาตัวนั้นหรือเอาตัวนี้
จักอำเจ้าแล้ว
ขอมันสิสั่นโพดตัวนั้นน่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันน้อย
ยาว
ยาวบ่
มันน้อยตัวนี้นะ
ยาว
อ๋อเพิ่นโคดมาบ่น่ะ
แม่น
อ๋อ
ทางตาเด้อ
อืม
ทางตา
ได้บ่ได้บ่บาททีนี้
ทางตา
มาพี่น้องเอ้ย
เอา ให้สแตลลองลงมือเองพี่น้องเอ้ย
เออ มาเฮ็ดเองเราได้นี่
อ่า
มา
ข้อยก็อยากช่วยอยู่หัก
หมูเป็นดิ <laughs> จับใส่เรากว่าเลยอะไร
จับยังไงเฮ้ย ข้อยก็ว่าอยากสิอันนี้ให้เรานี่
อืม
แม่นบ่ใช่
เห็นปะ อ่าหมายความเราที่จะบัดฮะ
ต่อต่อได้อยู่แต่ว่าบ่บ่บ่เข้าสูตรมัน ต่อต่อเข้าสูตรมันน่ะตาม
เจ๊เบิ่งในจอนะเฮ้ย
ต้องตามม้วนมัน ตามอันคดมันไปเลยเพิ่นริ้ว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 เข้าไปแง่เข้าไป
กูเคยเฮ็ดข่อย ตะข่ายนะ
ถ้าจะรู้บัด
อ่า <laughs>
ฮอด ข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดในนี้แล้วจ้ะ
เออ
อยู่
ได้อยู่ติ
อืม เอาเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเฮ็ดก่อนเดี๋ยวค่อย มาแล้วค่อยสิมาเฮ็ดแล้วค่อยไปพักเมื่อยก่อนเด้อ
เออเออเออ
เอาเอาไปพักเมื่อยก่อนไปอยู่น้ำ
มาพี่น้องเนาะให้ทาง
เออ อืม
สเตลเราเฮ็ดก่อนสิเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยเฉพาะต่อนี่ก็ล่อไปสิบปลายที่อ่ะ
ข่อยมานั่งเป็นกำลังใจให้ข่อยนี่
อืม
หึ
เอาพี่น้องเอ้ย
อ่ะสแตลสู้ๆ
ล่อสิบปลายที่เลยพี่น้องเอ้ยต่อนี่ชื่อก็ได้
ยังบ่ทันฮอดเจอ
ยังบ่ทันฮอดใจยังบ่ดึงยังอยู่
ได้บ่เนาะ อืม
ว่านี่แหละ
ได้บ่พี่น้องเบิ่งนำกัน เนาะ
ต้องไปตามหาช่างมาเนี่ยนี่
มันบ่แม่นยี่ห้อมันอันนี้พี่น้องเอ้ย
จังหน่อยค่อยก็
อืม
จับตอกเขาอัน ลักหัวน่ะดึงอ้าไปได้เพิ่นน่ะ
โอ้ยเอาลวดมามัดนี่นะใส่กันแล้วเกี่ยวเขานี่มัดไปเลย
มองสบายดิ
สมองมันสบายเนาะนี่นะเกี่ยวใส่กันได้นี่
ฮะ มันต้องดิ้วตามมันคอร์ดอันนี้
เจ้าลองเฮ็ดเด้อบุญเจ้าว่าเอาซื่อนะ
บ่ข้อยให้เฮ็ดก่อน
เออ
อืม
เราก็พอเราอีก
เจ้าก็เฮ็ดอยากให้มันเสียเวลาเฮ็ดให้ก็บ่ได้บ
เออ
โอ้
่
มันแล้วก่อน
ถูบาดแล้วพู้นเนาะก็บ่ได้เฮ็ดแล้วมันแล้วแหละ
ให้ ให้เฮ็ด
อืม
นี่สูตรเรานี่ห้อยเอาโลดนี่
บ่แม่นแล้วสแตลเอ้ยเขาว่า
เฮ้ยนะ
บ่แม่นแล้ว
เฮ้ยนะ
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วสแตลเอ้ย
โอ้ยขึ้นเลย
ว่าไงเนาะ
เลย
เออ
ใส่ไปได้เหรอ
เออสูตรไปสูตรมันนะว่าสิไผสิผ่าน
เออ
อืม
ขอยเฮ็ดเป็นอยู่หรอวะเอ้าวะ
เออ
ข้อยก็ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดข้อยก็ว่าข้อยสิเฮ็ดได้คือกัน
ก็บ่เคยข่อยนะ
พอแล้วบัดบ่ได้
บ่เคยเฮ็ดเทื่อ
เอ้ ยเบิ่งมา
ฮะ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิอันน่ะแย่อันนี้ให้เพิ่นก่อน
เออเออเออเบิ่งจากคลิปข่อยก็ได้
ติดตามชมทั้งคลิป
พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลำลาเด้อ
ช่องบ่ยาวเด้อ
เลย
พี่น้องเอ้ยกลุ่มเย่ตะข่ายอยู่พี่น้องเอ้ย ไปสบายดีเด้อพี่น้องเนาะไป
ไปนี่กันนะแป๊บหนึง
อ่า
ไปใช้เฮ้ยนะ
พี่น้องเอ้ย
มา
ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป
อืม บาดบ่ได้มือเราพี่น้องเลย
เอาบ่
ฮะ ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยนะ มันต้องเฮ็ดได้ไหนก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เบิ่งหมู่อยู่ก่อน
นี่เอาแกะตัวนี้ออก
หานเค้กเลย
แกงละ
แกะตัวนี้แล้วเฮา แกะตัวนี้ออกแล้ว เอาตัวอันที่ว่ามันนี่นี่ เดี๋ยวเด้อ แกะโลดตัวนั้นน่ะ
แค่เอาอีก แค่เอา
ตัวอันตัวอันเจ้านั่นน่ะ
ไปสิใส่เลย
แค่ ใช่มันดึงบ่ขึ้น
มันบ่เกิน
คือนี่มันขึ้นอยู่
แล้ววันนี้เฮาสิสอดเขาแล้วเฮาสิหมุนตามโค้งมัน จำบ่ได้
<laughs> อยู่ถึงๆมาเลย ขึ้นอยู่บ่
เอาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดใหม่
ฮะ บ่ตั้งนะ
ตั้งก่อนเด้อ
อยากลืมอ้วกไปกันแล้วไปกันนะ
อ่า
เราลืมได้เลย
แป๊บนึง เดี๋ยวมาเฮ็ดแป๊บนึงเด้อ
ลึงอ้วกขึ้น เอาจับห้อยเลยสเตล ลึงอ้าไปโดนเท่าน่ะเออได้เลยเลยเลย ไปแล้วเฮ้ยได้แล้ว ไล่เลยเนาะ คือคือคือ คือได้สเตลไอ้ปันนี่
เสร็จแล้วแล้วแล้ว
เออนี่แค่ออกอยู่ดิ ออกเข่าอยู่ เออ จับดึงเลย อืม ครับ เออ คือดับบัตรเลย ดึง ดึง ดึง
ทางไหนออกแล้ว
ท่านรุดออกมาแล้ว มัด
อืม มัน โอ้ย ได้
ใช่เหรอ
อะไรนี่วะ
แข็งเนาะ
บ่ได้
ต้องเอาครีม ตั้งอ่ะ ไปคิดดึงลองดึงมาด้วย
ไปทักทายกันก่อน
ตรงนี้มีครีมพี่น้องเลยเนาะ ถ่ายครีมสร้างคนก่อนก็ได้ สวัสดีพี่น้องเลยเนาะ
สบายดีสบายดีทางบ่าวยาวครับ
เอ้าบ่เตียงมา
โดยโดย
เอ้ยเตียวบ่นี่
เด้อสบายด
เออสบายดีีเนาะ
เออ
เคยเห็นแต่ใน YouTube มาพ้อตัวจริงแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เลย
อ่าฮะ
ตัวจริงกับอัน ในรูปมันได้งาม
กับตัวจริงเนาะงามกว่าเนาะ
ตัวจริงว่า
เป็นเคิน
กำลังขึ้นหัวเนาะ
อะไร
กำลังเขินเหรอ เซ่น่ะ
กำลังขึ้นหัวพี่น้องเลย
มาเลย มา มาแม่ มาแล้วไอ้นี่
งานซ่อง
บ่
มีแต่ซ่องใหญ่ๆ
ใช่ยังจ้องไงจ้องไงอยู่นี่
เอ้ยบ่าวยาวกับผู้ติดตามเป็นแสนเนาะ
ใส่ เนาะ
ทางบ่าวบนกัน
หลายแต่ผู้ที่ตามไปซื้อยังไงเนาะ
ผู้ติดตามเป็นแสน
เราลึงไปเลยแล้วบัดนี้
ไปเลยเนาะ
ลึงไปเลย เลย เออดึงไป
ย่างก็ต้องระวังพี่น้องมีแต่ไฟแขยากเลย
ดึงไปดึงไป
เอ้ย มีเหือละ
มีเหือแห้งนะบ่
มีเหืออะไร
มีเหืออะไร ดึงไป
สุดอยู่บ่บ่ยาว
ฮะ
สุดบ่
ขยันเนาะพี่น้อง
บ่บ่สุดหรอกข่อยว่า
บ่สุดเนาะ
แม่น บ่ฮอดอัน
สิบสิบเมตร
ฮอดบ่
บ่ฮอดสิบเมตร
บ่ฮอดครับ อ้าวกลางมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ ประมาณนี้ ฮอดฮอดเสานั่งใครอยู่เนาะ
อืม
แล้วบ่ยาว
วายสเตียวเห็ดแตกครบเลย แต่ว่ามันต้องมีครีม หมุนตรงนั้นเนาะ
ฮอดบ่สิบตัวนี้
บ่ฮอดหรอก
บ่ฮอดคือเก่า แต่เอ้ย
นี่เบาไล่
หืม
นี่นี่ของ ของใส่
นี่เพิ่นเอามาให้อยู่เนาะ
ของใส่นี่
เออ อ่า
ก็ใส่นับมัน
อืม
บ่ตอนนั้นแล้วต้องไปให้อัน
เอาเอานอนลงกันเอานอนลงกันเฮาจังเอาแต่นั้นมาห้อยบัดนี้เฮา ต้องฉลาดได้บัดนี้นะ เมื่อกี้นี่เฮาโง่
ใช้อัน เหลือเดียวบ่เห็นนี่
หืม
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็จังเกี่ยวไปนี่ปะนี่ก่อนก็ได้
อืม ปลาโค้งไว้ก่อนบ่
ปะโค้งไว้เลย หรือว่าเอาแต่ซ้ำนี่ก่อนบ่
เอาทำนี่ก่อนก็ได้
ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ปะเลย
พาลุย
โดยสบายดีเด้อ
สนิทกับบ่
พาลุย
พาลุยอีหลีเนาะ พาลุยสด
เดี๋ยวสั่ง
มีแต่บัดตอกให้มันตั้งขึ้นกันเนาะ
เอานอนลงเนาะจังสบายบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
แม่น
บ่ตอนเลยบ่
ฮะต่อแล้วละเออ
ต่อเลยบ่ต่อต่อไว้เลยเนาะเอามันเหลือเฮาก็มาตั้งไว้นี้ เอาจังโค้งไว้พุ่น
มามามาเบิ่งการต่ออีกพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยสิลองเบิ่งใหม่เด้อ
แก้มือบ่
บ่ไร
เราแก้มือไหมพี่น้องเลย เลยเมื่อคืนนี้ได้อิหยังของผักลายอยู่บ่
ลาย
โอ้
นอนจนบ่หลับ
ว่าแล้วเฮ้ย อัน เงินบ่หรือว่าหยัง
นั่น
อ๋อไประวังเนาะ เนาะนอนนอนบ่รับเงินหยังเลยพี่น้องเลย ยังคนมาปล้นเราเนี่ย
เจ้าเจ้าเอาเจ้าเอาไว้บ่
บ่
ใครอยู่ดอกบ่ได้เอาไว้
เราบ่ได้เอาไว้
ข่อยย้านจะนอนบ่หลับ
ถ้าอยาก <laughs> อยากเขาสิมาปล้น
คนมาปล้นได้เนาะ กระตุกกระตุกเชื่อพี่น้องเลยเนาะ ยังไอ้สร้างบ่ไป
เออเออ เออเออ
เราว่าหยังก็
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็ว่าโรงเรียนติแต่เราล่ะ <laughs>
เอาภาษาเพิ่นเนาะ
เออยันบ่
แม่นแล้ว
บอกโลเลติ
เว้าโลเลเจ้า
ไงหลังทวนนะบ่
เจ้าบ่ฮู้ภาษาบ่ว่าเขาเว้าเร็วๆเลย ภาษาเพิ่นเนาะ
ไปโรงเรียนก็ว่าโรงเรียนติ
เอาเราก็บอกว่าเราไปโรงเรียนกินนี่
เราบ่ได้ว่า
เว้าเนาะสเตล
อ๋อ
มีคำว่าโรงเรียนอยู่กินนี่
เห็นบ่
เจ้าบ่ได้ยินเอง
คือว่าแล้วล่ะ ต่อได้บ่
ฮะ ข้อยสิพยายามให้ได้ตัวนี้
ดองใหม่บ่
แก้แก้มือตัวนี้
ครับ
ก็ อื้อ
เหยียบเหยียบต่อบ่
รอด เหยียบต่อแล้ววันเนี้ยคูด
ตัวนั้นน่ะต้องแล้วขี้มะม่วนอยู่ตัวนั้น
ฮะสเตล
เออ มามานี่ มันโค้งมาให้เรียบร้อยเลย ต้องไปตามลายมันเลย ได้ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้นี่ต้องบิดไปนำเลยเฮ้ย
เออ
โอ
แม่น้ เอาบุญแล้วก็ยังว่าต้อง อัน วิทย์ได้บ่แม่นว่าให้ลึงเอาได้
โอ้บ่เอาทางนั้นก่อน ทางอาปาก
ขัดกันอีกแล้ว
บ่เอาทางอาปากก่อน อันนี้ทางทาง
ขัดกันอีกแล้ว
บาดเราเลือดแตกเลยนะ
แม่งบาดกัน
บาดด้วยกันบ่ ทำไมกับว่าต้องใส่อีกนี่
เฮ้ยเอาให้มันชุดเลือดตัวนี้สิจ้ะ
ได้ลืมขึ้นนะ
นี่ นี่นี่เนาะ
เบียดได้พี่น้องไอ้เฮ็ดนี่ตารางนี่
ใช่
อันนี้
นั่นละ เบียดได้เฮ็ดนี่บ่แม่นว่า เพิ่นหมุนตามลายเพิ่น อันเครื่องบ่เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดนะเพิ่นบ่ได้จับสอดแบบซี่ติ ทำจับสอดแบบซี่จังมื้อใดได้สิแล้วนี่ติ
โอ้ย ของง่ายๆ
ฮะ
ของง่ายๆมายาวเอ้ยนี่
ฮู้บ่บัดนี้
ฮู้แล้ววันนี้นี่ โอ้โห
จะ จับหมุนติ
จับมุนนี่นะ
หาก็
โอ้ยคอยเราเป็นลึกอยู่กี่นี่ โอ้โหย
โอ้ยแล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้วบัดนี้
เขานอนใส่เขาละนั่งใส่เอายืนใส่
เรียบร้อยบัดพี่น้องเลยเนาะ
เอาบุญก็บอก
มาลักก็บอกอยู่นอนลง
อยู่หัก
ลื่นดิ
ดืนเลย อ่าแกร็บไปอ่า
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อย เอาลงมาเฮ็ดใหม่เด้อตัวน่ะ
ฮะ
ได้ได้คักอยู่บ่ตัวนั้นกะ
งอแล้วจับดึงอวดๆขึ้น
เฮ็ดใหม่บ่ตัวน่ะ
เอ้ยเด้งเช็ดไหม
เฮ็ดไหมบ่
เด้งเช็ดไหมเด้งเช็ดไหม
เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ก็ได้ เรียบร้อย
เรียบร้อย ง่ายๆบัดนี้
ง่าย
เบิ่งอ่ะเรื่องดึงลงด้วย
ยังยัง
อ้าวดึงกะฮะ
ยัง
นี่
เออเป็นลายเลยบัดนี้
ลายเลย
อ่ะก็ ไปซะพี่น้องเลยเนาะมีแต่
ใช่
นี่เกาะ
เป็นได้ได ยังบ่ถึงบ่
บ่มันบ่เกาะ ตัวนั้นตัวดึงมามันไกล
ตัวนี้บ่เฮาดึงมัน
นี่
เราก็ทบแล้วละ
จบมาแล้วมัดแล้วบัดนี้
มัดแล้ว
เกาะ
ได้เนาะเบิ่งอะไรอ่ะก็ ของง่ายๆเฮ็ดอย่างเงี้ย
ของ ง่าย
ง่าย
เอาเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ
อ่ะบัดจับขึ้นบัดตัวนี้ว่าลักเฮาน่ะ ตัวนี้นะเนาะ ลักแดน
ใช่น่ะ
ของ
ครับ
ง่าย
บ่อยากแก้ก็บ่ต้องแก้ตัวไหนยากกว่ามันนะ
แม่น
ได้อยู่ แล้วตัวนี้รถบ่เตียวตีหน้าแล้ว นี่
รถบ่
ว่ามันคือเป็นอะไรนี่วะ ฮะ
มีแต่ ดึงให้มันตึง
อ่ะ
ข่อยฮู้แล้วบัดนี้ หมุน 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 หมุน
มันบ่ถึก
ถึก
เกาะเอา อ๋อตอนนี้มันลด
ต่ำ เอาโอเคครับพี่น้องไงติดตามอันผู้ใหญ่นั่นมาสิ ติดตามในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจังดึงช่วยกันพี่น้องเลยมันต้องดึงหลายคนนะจึงจะตึงตัวนี้นะ ต่อได้เลยเนาะ โอเคพี่น้องเลย ไปสำหรับพี่น้องเลยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ พบพ้อกับพี่น้องในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเปิดกุศลทุกคนพี่น้องเนาะ